แม้จะฟังดูเวอร์ไปหน่อย แต่หนอนที่ยาวเกิน สามสิบ เมตรนั้นมีอยู่จริง แต่ถึงอย่างนั้นถ้าเป็นตัวที่ยาวขนาดนี้ก็พบเจอได้ยากพอๆกับหมึกคอรัสซาวที่ได้ชื่อว่าเป็นหมึกขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แต่ที่ผมอยากจะบอกคือความยาวของหนอนตัวนี้ไม่ได้เป็นความพิเศษเพียงสิ่งเดียว เพราะหนอนชนิดนี้สามารถผลิตสารพิษที่รุนแรงมาก มากพอที่จะฆ่าแมลงสาบได้อย่างง่ายดาย และเจ้าหนอนตัวที่ว่านี้มันก็ถูกเรียกว่าหนอนบูทเลส หากให้แปลเป็นไทยแบบตรงตัวน่าจะเรียกได้ว่าหนอนเชือกผูกรองเท้า และในเรื่องนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของหนอนแปลกๆตัวนี้ให้ฟังกัน ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับหนอนบูทเลสคืออะไร หนอนบูทเลสมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Lineus longissimus จัดเป็นหนอนริบบิ้นชนิดหนึ่ง มันได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ยาวที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์รู้จักที่ยังไม่สูญพันธุ์ นอกจากนี้เมือกของมันก็มีพิษที่รุนแรงมาก โดยปกติหนอนชนิดนี้จะมีรูปร่างที่ผอมบาง ซึ่งจะไม่กว้างไปกว่าดินสอสักเท่าไหร่ แต่หากมีเวลามากพอ มันจะกลายเป็นสัตว์ที่ยาวมากที่สุดตัวหนึ่ง มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีหัวใจ ไม่มีกระดูกสันหลัง มันมักจะซ่อนตัวอยู่ในโคลน ทราย หรือซอกหิน ทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก และส่วนใหญ่จะพบที่ชายฝั่งทะเลไอซ์แลนด์ เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ สแกนดิเนเวีย สหราชอาณาจักร และในทะเลบอลติกหนอนบูทเลสกินอะไร ความจริงเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะอธิบายได้ยาก เพราะไม่มีภาพแสดงถึงขั้นตอนการกินเลย หากพูดอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับหนอนชนิดนี้จะมีโครงสร้างพิเศษที่เรียกว่าโพบอซิส หรือสิ่งที่ดูคล้ายงวง ซึ่งโดยปกติแล้ว ตัวมันจะซ่อนตัวอยู่ในถุงพิเศษ เมื่อจำเป็น มันจะออกแรงดันท่องวงให้เคลื่อนออกมาจากร่างกายด้วยการพลิกกลับด้านจากด้านใน ซึ่งกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่วินาที และขั้นตอนนี้จะทำให้หนอนชนิดนี้ยาวขึ้นเป็นเท่าตัว มันจะใช้งวงดึงเอาสัตว์จำพวกปู หอยทาก ซากสัตว์ หรือแม้แต่พืชบางชนิดเข้ามา จากนั้นจะค่อยๆกินเป็นอาหาร และถึงแม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่งวงที่ซับซ้อนนี้ก็มีหนามที่แหลมคมซ่อนอยู่ด้วย นอกจากนี้งวงยังช่วยขุดดิน และยังทำให้นักล่าที่พยายามกินมันต้องตกใจหนีไปอีกด้วยมันคือหนอนตัวยาวที่สุดในโลกหรือไม่ คำตอบคือใช่ อย่างน้อยในตอนนี้ก็ไม่มีหนอนชนิดไหนที่ยาวไปกว่านี้แล้ว ทั้งนี้หนอนบูทเลสเป็นหนอนที่มีผิวสีเข้ม อาจเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลช็อกโกแลต และเมื่อโดนแสงจะเป็นสีเหลือบรุ้ง มีรูปร่างยาวคล้ายไส้เดือน ในเรื่องขนาดลำตัวของหนอนชนิดนี้จะกว้างระหว่าง ห้าถึงสิบ มิลลิเมตร ในเรื่องความยาวโดยทั่วไปจะยาวระหว่าง ห้าถึงสิบ เมตร ซึ่งสำหรับสัตว์ที่ได้ชื่อว่าหนอนก็ถือว่าเป็นความยาวที่น่าตกตะลึงแล้ว แต่จากเอกสารด้านวิทยาศาสตร์เมื่อปี พศสองห้าห้าหนึ่ง หรือ คศสองศูนย์ศูนย์แปด ได้มีการอธิบายถึงตัวอย่างของหนอนบูทเลสที่มีความยาวถึง สามสิบ เมตร แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่หนอนที่ตัวยาวที่สุดเท่าที่เคยพบ เพราะหนอนบูทเลสตัวที่ยาวที่สุดที่ถูกบันทึกเอาไว้ ถูกบรรยายไว้เมื่อปี พศสองสี่ศูนย์เจ็ด หรือ คศหนึ่ หนึ่งแปดหกสี่ โดยวิลเลียม เอ็ม อินทอส นักสัตววิทยาทางทะเลชื่อดังชาวสกอตแลนด์ ว่าพบตัวอย่างหนึ่งถูกซัดขึ้นฝั่งหลังเกิดพายุรุนแรงที่เซนต์แอนดรูในสกอตแลนด์ มันมีความยาวมากกว่า ห้าสิบห้า เมตร ยาวกว่าแมงกะพรุนแผงสิงโตที่ใหญ่ที่สุดหรือวาฬสีน้ำเงินขนาดทั่วไปซะอีกพิษที่รุนแรงของหนอนบูทเลสที่ผ่านมานักวิจัยทราบกันอยู่แล้วว่าหนอนชนิดนี้สามารถปล่อยเมือกออกมาเป็นจำนวนมากได้ ซึ่งเมือกที่ว่านี้จะเป็นพิษต่อสัตว์จำพวกกุ้งและปูเป็นอย่างมาก แต่เมื่อปีพศสองห้าหกหนึ่งหรือคศสองศูนย์หนึ่งแปด เพิ่งมีการยืนยันว่าพิษจากเมือกของหนอนบูทเลสจะมีผลต่อระบบประสาท โดยพิษที่ว่าเมื่อสกัดออกมาแล้วจะถูกเรียกว่าเนโมไทอัลฟาวัน มันถูกจัดให้เป็นชนิดของพิษที่อันตรายที่สุดในอาณาจักรสัตว์ที่พบในพื้นที่แถบสวีเดนและยังมีกลิ่นที่เหม็นด้วย โดยจากการศึกษาก็พบว่าสารพิษชนิดนี้ไม่เป็นพิษต่อมนุษย์หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ แต่กลับเป็นพิษอย่างมากต่อสัตว์จำพวกกุ้งจนถึงแมลงสาบ ซึ่งจะทำให้พวกมันตายหรืออย่างน้อยก็เป็นอัมพาตถาวร และเพราะมันไม่มีผลกับมนุษย์เลยทำให้นักวิจัยคาดหวังว่าบางทีอาจจะสามารถใช้สารตัวนี้ในยาฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าที่เคยมีมาได้ แน่นอนว่ามันจะปลอดภัยกับมนุษย์มากขึ้น หรือบางทีในอนาคตแม้แต่กลิ่นที่ได้จากเมือกของหนอนบูทเลสก็อาจจะช่วยป้องกันไม่ให้แมลงศัตรูพืชเข้ามาทำลายฟาร์มหรือพืชผลทางการเกษตรได้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องหนอนที่ยาวกว่าวาฬสีน้ำเงิน สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราสัตว์กันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย